ช่วงนี้ดีครับช่วงนี้ดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ซ้อมบอลหัวตะแล้วหัวตะแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังกำลังหดน้ำหญ้าหดน้ำหญ้านะครับหยอกหยอกหยอกเมื่อกี้พูดหยอกเฉยๆนะครับ นี่ครับโอ้สนามเรา ใครอยากมาก็มาได้นะครับ หนองคายวิทย์ครับกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ เนี่ย ครับ
Okay.
โค้ชก็ดีกรีทีมชาตินะครับ นี่ ครับ
I love you.
นี่ครับเอ้เจ้าแฟงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขานะครับ เอาละบอกโก้บอก นี่ครับ นี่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  อารมณ์โคตรดีครับ โอ้ อามามา นี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับเราก็ ยัง โอเคครับผมก็ ก็ก็ก็เลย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 
บ้าเปล่าเนี่ย
นี่ครับเราจะไปสัมภาษณ์เราจะไปสัมภาษณ์เขานะครับเราจะไปสัมภาษณ์เขา สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องถามไปเรื่อยสไตล์อินดี้อีสานพา Channel พา อ่า วันนี้เราก็จะมาถามเขานะครับว่า
แป๊บนึงครับ บ้าครับ
ว่า อ่าอ่า
อ่า เดี๋ยวคุณจะพาผมเล่นมุกนะครับ
ว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็สองนี่ครับ
สองบวกสองเป็น
ก็เป็นสี่นะครับ
อ๋อครับอ๋อครับแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ ไปครับ
ไม่เล่นมุกสี่บวกสี่เลย
ครับ ก็ไปต่อครับไปต่อที่ อ่าฟานไดชฟานไดของอ่าหนองคายวิทย์นะครับนี่นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับเขากำลังอารมณ์ดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะตอบคำถามว่าสองบวกสองได้เท่าไหร่ครับ
สองบวกสองได้
หกบวกหกได้เท่าไหร่ครับสี่บวกสี่ได้เท่าไหร่ครับขอบคุณครับไปครับ ครับนี่ครับเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเราก็ถาม ถามเขาแล้วนะครับ เขาก็ไม่ตอบนะครับ เพราะเราไม่ให้เขาตอบ นี่ครับเราก็ไปเรื่อยๆเราก็จะไปเจอกับ เซียนอ้ำ Channel นะครับ กดติดตามเขาได้ที่หนองคายวิทยาคารหยอกครับนี่ครับเราก็จะมาถามเขานะครับว่าทำไมถึงต้องรดน้ำหญ้าครับ เอาเพื่ออะไรครับ ไม่ครับพวกคุณรถเพื่ออะไรครับ ครับครับ ครับ ครับมุกอะไรครับว่ามาครับ สี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับหกบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับแปดคูณแปดเป็นเท่าไหร่ครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ